หลังจากหารือกัน ห้า เดือนเต็มๆ ในที่สุดเมสันกรีนวูดก็ถูกศาลในบอร์ดบริหารแมนยูตัดสินโทษแล้ว แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกแถลงการสดๆร้อนๆถึงประเด็นของเมสันกรีนวูดได้ข้อสรุปและบทลงโทษออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสโมสรเปิดเผยว่าแม้ศาลจะไม่ลงโทษเมสันกรีนวูดแต่จากหลักฐานที่สโมสรมีข้อหาที่ศาลตั้งความผิดนั้นไม่ผิดจริงแต่มีส่วนที่เจ้าตัวทำผิดจริงและได้ออกมายอมรับผิดและสโมสรจึงตัดสินใจตัดออกจากทีมชุดใหญ่และกำลังทำงานร่วมกันเพื่อหาทีมให้นักเตะไปต่อได้ในซัมเมอร์นี้ขณะที่กรีนวูดเปิดเผยว่า ผมยอมรับอย่างเต็มที่ว่าผมทำผิดพลาดไปและผมก็มีส่วนรับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่นำไปสู่การโพสต์บนโซเชียลมีเดียการตัดสินใจในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานร่วมกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครอบครัวของผมและตัวผมการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกคนคือให้ผมได้ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปซึ่งการที่ผมอยู่จะไม่ทำให้สโมสรเสียสมาธิ ผมขอบคุณสโมสรสำหรับการสนับสนุนของพวกเขาตั้งแต่ผมอายุเจ็ดขวบจะมีส่วนหนึ่งของผมที่เป็นยูไนเต็ดเสมอ ผมรู้สึกขอบคุณครอบครัวและคนที่ผมรักทุกคนที่ให้การสนับสนุนและตอนนี้ผมจะต้องตอบแทนความไว้วางใจที่คนรอบข้างแสดงให้ผมเห็น ผมตั้งใจที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นแต่ที่สำคัญที่สุดคือเป็นพ่อที่ดีเป็นคนดีขึ้นและใช้ความสามารถในทางบวกทั้งในและนอกสนาม